สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาอยู่กับช่องมะปาง Channel ค่ะ วันนี้นะคะมะปางก็จะมาจัดกิจกรรมแจกค่ะ ก็คือมัน ถ้าครบ 20 subscribe นะคะ ก็จะมาแจกอีกค่ะ แต่ว่าวันนี้แค่ 15 subscribe นะคะ ภายใน 2-3 วันหรือ 4 วันก็ไม่แน่ใจค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามค่ะ แต่ว่าไลค์ก็ไม่เยอะนะคะ ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าคน sub เยอะก็ดีใจค่ะ แล้วก็ยังมีคนดูก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ วันนี้แสงก็จะเยอะไปหน่อยนะคะ หรือว่ามืดไปสว่างไปก็ต้องขออภัยด้วยค่ะ จะมาแจกนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูของรางวัลกันก่อน แต่ถ้าซื้อมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาให้ดูนะคะว่ามันจะเป็นหน้าตายังไง แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ซื้อค่ะ ก็เลยมาบอกก่อนนะคะ รางวัลแรกนะคะ ก็จะเป็นสกุชี่ค่ะกาจะชิ้นเล็กไปหน่อยนะคะ ไม่สวยหรือว่ามีตำหนิก็ไม่แน่ใจ เพราะว่าจะซื้อแล้วก็ไม่ก็จะบีบนะคะ แต่ว่าไม่เอาออกมาจากถุงค่ะ ก็คือบีบให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะมาอัพคลิปอีกรอบนึงนะคะ แล้วก็รางวัลที่2นะคะ ก็จะเป็นแฟ้มผลงานค่ะ ก็คือแฟ้มใส่งานนะคะ ก็เป็นรางวัลที่2อาจจะลายไม่น่ารักนะคะ ไม่แพงเท่าไหร่นะคะ ก็ต้อง เดี๋ยวจะมาแจกนะคะ ก็กติกามีอยู่ว่านะคะ ที่แจกสกุชี่นะ ให้เม้น ให้ตอบคำถามนะคะว่าอันนี้คือสำหรับคนที่อยากได้สกุชี่ ถ้าอยากให้คืออยากทั้งสองอันก็ตอบมาเลยทั้งสองคำถามเลย รางวัลที่จะได้สกุชี่นะคะ ก็คือ จะถามว่ามะปางเกิดวันที่เท่าไหร่ วันที่เท่าไหร่มะปางว่าต้องมีคนตอบถูก เอาแค่ในโรงเรียนนะคะ เพราะว่าถ้าอยู่นอกโรงเรียนจะไม่สามารถส่งของไปให้ได้ค่ะ ก็จะเอาคนที่อยู่ในห้องนะคะ หรือว่าอยู่ตั้งแต่ป .6/1 ป .6/2 ป .6/3 ป 6/4 ค่ะสี่ห้องนี้เล่นได้หมดนะคะ เดี๋ยวจะฝากของไปให้นะคะ แล้วก็ คือยังบอกไม่จบนะคะว่ารางวัลแรก ที่จะได้สกุชี่ก็คือมะปางเกิดวันอะไรเดือนอะไรเดือนกลางๆค่ะ วันท้ายๆค่ะ ส่วนข้อที่2นะคะที่จะได้แฟ้มนะคะก็คือมะปางมีสกุชี่ทั้งหมดกี่ชิ้นรวมของที่ทำเองด้วยนะคะ ก็ ร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะคะ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้มะปางด้วยนะคะ บ๊ายบาย
อืม